อันยองฮาเซโยพบกับเซน่าสนาเคโยเกตเกตวัวนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งก่อนอื่นเมื่อกี้เราไปรีเน็ตมาเนาะ เอ้ยไม่ได้รีเน็ตดิรีเครื่องมา เดี๋ยวขอเปิดเพลงแป๊บ มาแล้ว รีบอัดคลิป แล้วก็รีบเอาคลิปลงแล้วก็รีบไปดู YouTube อะไรนิดอะไรหน่อย แล้วก็ หาโทรศัพท์สักนิดหนึ่ง แล้วก็ค่อยดาวน์โหลด เป็นผัดมา
โยกไว้สายไว้ด้วยกันครับผม
เหมือนเดิม
ขอเสียงลูกเทวดานะครับ
สวดสวดให้หมูผมนะครับ
ลูกครับลูกคุณ ลูกเทวดา
ยังเพื่อนอย่าเพิ่งมาแอปตัวนี้เพราะว่ายังไม่ต้องการเพื่อน
ไม่ของครับ
<laughs> ไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวนี้มันมาดแมนลูกชายคนนี้เดี๋ยวนี้มันมาแมนเห็นงานบ่เป็นอย่าเป็นพักสายตายามแรงลงมาทาเบิง
เข้าลงกลุ่ม รอน้ำ อะไรอะ มหาการเหล่านี้
ละมันหาวละไปเที่ยว
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวขอเข้า เฮ้ยอันนี้คือ เจ้าของแมปนี้ อุ้ยนี่คือแบบของเขาเลยเหรอ โอ้ สุดยอด แป๊บนึง อันนี้คือรางวัลกลุ่มตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมนี่รางวัลกลุ่ม แล้วก็ออกแล้วเดี๋ยวค่อยออกกลุ่มจากกลุ่มแล้วกัน
เคยขึ้นจอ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 
เอามาขู่ผี <laughs> ใช้ปืนนี้ขู่ผี
จอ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 
เอาเป็นยังล่ะเถอะพ่อ
กูค่อยแข็งขออนุญาตครับผม
พอจังได
ค่อยแข็งแล้วเห็นผู้สาวเต้นเอา L L อีกก็
เป็นยัง
เอาที่ช่วยกูเนี่ย
เป็นยัง
แล้ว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  เคยขึ้นจอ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 
เมื่อไหร่จะหยุด พูดสักทีครับ
เคยขึ้นจอ
โอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดพูดสักทีครับ
จากสามันบ่ห่างจังมาพอเฮ็ดน้องปีอยากห่วงชีวิต
กับแม่ห้างทะเล
หยุดพูดได้ยัง
Thank you teacher. Thank you.
อยาก
แต่อยากรู้อยากลอง
อยากลองผู้สร้างสุขไปห้างผู้สาวตาคมเราเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้
กระตุกขออภัยด้วยนะ
มีราศีผ่านมาก็เป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเอ่ยว่าสาว
เฮ้ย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 เธอละสมประการนางมีแต่สิ่งดีๆต้องการ
เคยถึงจอจอ จอจอจอเอาจอเอาจอเอาจอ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 
จอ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 เฮ้ยจอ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 
นกแก้ว
สารวันเตียลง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 สารวันสารวันสารวันเตียลง
ก็ยังไง ไปก่อนเลย ออกออกออก
เตียลงสารวันสารวันเตียลงแล้วสารวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะโอ้โหเห็นชื่อกูรู้เลย โอ้โหไปกรงอื่นได้ไหมไม่เอากรงงู
เฮ้ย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  สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวัน
อุ้ยน้องกวาง
ลุกขึ้นยืนขึ้นสารวัน ลุกขึ้นแล้วสารวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องกวางเดินมาทำไมลูก
หอมดอกผักกระแยง
เดินมาทำไมลูกเดินมาทำไม
แอบแอบ
เกียรตินา
ลองบนฟ้าอยู่
หวนหวน
เคยกินปะ
เกียรติขาคำ
ฝนตกทำ
ใช่ไหมเออเคยกินเขากินแบบไหน
รุดไทย
ให้รถด่วนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า
พร้อมกันอุดร
เฮ้ย
ใช่ไหมครับ
มวน
เฮ้ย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  เฮ้ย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 ฮะโอฮะโอลา
ตัวอะไรเนี่ย
ฮะโอฮะโอลานอฮะโอ
ตัวอะไรเนี่ย
โอฮะโอฮะโอ
หลุมเหลว ฮะ ล้มเหลวคืออะไรก่อน
ตีละมาลีตีหยุดนี่หยุดซื่อๆนี่
เอา ในดอกยุดแบบในดอก
หลักเคยขึ้นจอโดนได้มาไล่คนละขาม
หมี เดี๋ยว อันนั้นก็หมี
มันบอกครับจังสามันบ่ห่างละจังมาพอเฮ็ดน้องปีอยากว่างชีวี
อันนั้นก็หมี เดี๋ยวคอยดูอีกทีหนึ่งก่อนอันนั้นหมี
กับพอห่างทะเล พอห่างพอห่างแม่ห่างแม่ห่าง
นก พิราบ ที่เราให้ไปเมื่อกี้อะ ไม่ใช่หมีเหรอ
ยะ ยะ ยะ
ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองฟ้าป่า
เราไม่ได้ดูชื่อด้วย อันนี้ก็หมี
มีผู้หญิงสวยมาเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้ศึกผีหรือคนมายืนรอมาบอกให้ศึกผีหรือคนมายืนรอหลวงปู่คำพันธ์ท่านขอศึกไม่ได้หรอกสีกาหลวงปู่คำพันธ์ท่านขอศึกไม่ได้หรอกสีกา
แล้วหมีมีกี่ตัว แล้วหมีมันมีกี่ตัวก่อน
จับตีนกูหาแม่สู้บ่ได้ ไปปฏิบัติธรรมมาแถวเมืองป่าป่ามีผู้หญิงสวยมาเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้ศึกผีหรือคนมายืนรอมาบอกให้ศึกผีหรือคนมายืนรอหลวงปู่คำพันธ์ท่านขอศึกไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย จ้า
โอ้ยต้องผ่านกรงเสือด้วย
สีกาหลวงปู่คำพันธ์ท่านขอศึกไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จ้า ไปปฏิบัติธรรมอยู่เอกมัยมีผู้หญิงใหญ่มากเอาหัวนมมาหลอกล่อมาบอกให้สึก
สวัสดีพี่เสือ
คือเป็นนักสัตว์
ผีหรือคนมายืนรอมาบอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอหลวงปู่เนรคำท่านขอสึกไม่ได้หรอกสีกา
ศึกไม่ได้หรอก
เออเร็วๆสิ ให้อยู่กรงเสือเป็นเพื่อนเล่นเสือไหมคะอีหัวหน้าเวร
เฮ้ย
แม่งให้อยู่กับเสือไหมล่ะ
ขออนุญาต พาทุกคนไปย้อนวัยเมื่อสมัย
กูจะเป็นเพื่อนเสืออยู่แล้วเนี่ย
20 ปีที่แล้วครับผม
โอ้โห
เออ
กว่าจะพูดจบ ตอนนี้ไปเป็นเพื่อนสัตว์เรียบร้อยแล้ว โอ้โห คุยกับเสือเหมือนแบบเหมือนเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ชาละวันคงที่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำตาลา มีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนวันนี้ไม่มา วันหนึ่งซันเดย์ชาละวันจระเข้และสเกน้ำมา
เจอผู้หญิงอาบน้ำเจอผู้หญิงอาบน้ำตูดำดำดำละไม่ได้นุ่งผ้า
ชาละวันดีใจดำผุดดำไฟตอดไปตอดมาชาละวันดีใจดำผุดดำไฟตอดไปตอดมา
ตอดเข้าไป
แล้วก็เจอเงียง
ตอดเข้าไป
แล้วก็เจอเงียง
ชาละวันคอเอียงคำทำทาลาทำของชาละวันปิดแอร์ออดิชั่นจากอเมริกา
ตู้เย็นวิดีโอเอาไว้ดูโชว์ในยามชราเลี้ยงเมีย
ให้อาหารสัตว์
ยังไงเลี้ยงเมียมันเลี้ยงหมาเลี้ยงพ่อตามันเลี้ยง
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวค่อยไปที่บูธ ขายตั๋ว รักษาความปลอดภัยให้กับเด็กของคุณ ขอให้รักษาความปลอดภัยให้เด็กกับเด็กอ๋อลูกของอ๋อน้องๆโอเค น้องๆ อุ้ย มีไพ่ด้วย ไหน
สนุกกันได้แบบเพื่อชีวิต
อะไร ทำอะไร
สวัสดีคนบอระเบือ โยกกันเบาๆก่อนพี่น้องเอ้ย
เปิดไฟ โอ้โห คนบ้าไอ้ให้มาเที่ยวสวนสัตว์ตอนกลางคืนนี่นะ บ้าไปแล้ว
หมอกและควันจางๆมากับ
เดี๋ยวคุยกับเต่าก่อน เต่าพี่ตุ้มเตี้ยม อย่าไปอยู่กับพี่ตุ้มเตี้ยมจังเลย มีให้อาหารพี่ตุ้มเตี้ยมไหม
ไปกับควันจางๆปล่อยให้รักสุดฝืนคงฝืนหัวใจ ต่อให้รักแค่ไหน
ก็เปิดแล้วนี่
ก็ไม่ทน
อะไรอ่ะ ปืนมาขู่ก่อน ปืนมาขู่ก่อน
ความหักสุดทางฝันอยากให้มีกันและกันอยากให้แบ่งกันสวมแบ่งกันพา วันจางๆครับผมจาก วงละไมนะครับผมจากประเทศสารคาม พิเศษสายเขียวในรอบนี้ครับ
14โกงเลยเหรอ เพนกวินยังอยู่ดีกินดี สุนัขจิ้งจอกไหน น้อง กวางยังอยู่ดีกินดี โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย